สวัสดีค่ะ กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว คือ วันนี้ทำอะไรกินเป็นไหมคะ กินเป็นถาดไม่ได้ตำถาดนะ ขนมจีนน้ำยาใต้ถาด อุ้ยกระเด็นกระดอน มีหมูทอดด้วย แก้เผ็ด เพราะว่าคิดว่ามันต้องเผ็ดแน่เลย เพราะว่าใช้น้ำพริกแกงใต้ น้ำยาใต้ ตำน้ำยาป่าใต้ ไม่ใส่กะทิ เจ็บตาแล้วนะ ไม่ค่อยสบายตาเตอแฉะฉ่ำไปหมด ขอนั่งสบายๆนะ แม่นาชอบนั่งขัดสมาธิ บ้านๆนะ คนมีอายุก็จะเป็นอย่างนี้ชอบนั่งขัดสมาธิ มากินด้วยกันค่ะ ผักก็หลากหลายนะคะ น้ำน้อยไปหน่อย เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวมันเผ็ดไม่หรอก เพราะว่าพริกแกงใต้เขาจะเผ็ด เผ็ดร้อน เผ็ดพริกไทยก็เลยใส่น้อยๆที่แรกว่าจะทำน้ำยา ป่า ป่าของใส่พริกแกง ภาคกลางอ่ะพริกแกงภาคกลางไม่มี ก็เลย มีพริกแกงใต้ก็แกงใต้ก็ได้ โอ้เผ็ดอยู่นะคะ ใส่แค่แบบว่า ไม่ถึงครึ่งซองอะซองไม่ได้ใหญ่นะ ซองประมาณ ขีดหนึ่งได้ปะ หรือไม่ถึง เผ็ดอยู่ถึงได้มีผักเยอะๆนะ แต่ ต้องขอน้ำอีกนิดนึงเพราะว่า มันแห้งไปไม่มีผักด้วยเดี๋ยวคลุกกับผัก ทำไม่เป็นหรอกทำมันส่งๆโอ้ตู้เย็นนี่ดัง เอานี่ไป เอาไปนี่ก่อน คิดว่าคุณหลวงไม่ได้เอาแตงกวาดองไปจะมากินกับแตงกวาดองสักหน่อยโดนโฉบไปละ กินแค่นี้ก็ได้ ผักไปคลุกเลยค่ะ เพราะว่าจะได้กินทั้งผักทั้งอะไร แม่นาชอบกินผักเยอะก็เลยหั่นเยอะหน่อย มีแตงกวา มีพริกฝรั่งพริกปาปริก้าแหละไม่เผ็ดหวาน กระถั่วงอก ขึ้นช่ายฝรั่ง แล้วก็มีมะระขี้นกลวกไว้ หมูทอด คลุกกันเลยค่ะ ขนมจีนน้ำยาใต้ ถาด <laughs> ขนมจีนถาดน้ำยาใต้ได้อย่างนี้ก่อนนะ ไม่ใช่ตำถาดนะเนี่ย ขนมจีนถาด ใส่จานมันน้อยไง เอาใส่ถาดซะเลย อืม พอคลุกรวมกับผักแล้วไม่เผ็ดเท่าไหร่ ผักนี่ช่วยได้ ไมโครเวฟมันร้อง ไม่ได้มีของนะมันยังร้องเตือน มันก็ดีนะมันร้องเตือน เตือนสติ อืม อร่อยค่ะอร่อย กินเองอร่อยเอง นักเลงพอ ทำเองกินเอง อร่อยเองนักเลงพอค่ะ อยู่เมืองนอกอ่ะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆมันจะอยู่ได้ กินยาก อยู่ยากมันอยู่ไม่ได้ เพราะของมันไม่ได้หาง่ายเหมือนเมืองไทย ถั่วงอกที่ทำเองนะเนี่ย สด 11:30เหมือนกินข้าวเที่ยงเวลาไปทำงาน ทำงานก็จะกินข้าวเวลานี้แหละ 11:30คุยกับลูกชายอ่ะโทรมาแล้ว ไม่รับ คุยกับลูกชาย ที่ไทย ถึงบ้านแล้วมั้ง เราเดี๋ยวโทรไปแม่ แม่ก็มัวแต่มาอุ่นของกิน เอาแอบก่อนไม่ได้ค่าโฆษณาค่ะ แม่กำลังกินอยู่ แต่กินไปคุยกับลูกชายไป ว่าไง
อะไร
อ้าว
เลยเม็ดมะม่วงมาแล้ว เหมือนเราขาดทุนปะวะ
กี่ถุงลูก
4 ถุง
ไม่รู้อ่ะขาดทุนปะล่ะ
ขาดดิก็3 ถุงละ700ถุงละ220กว่าบาท ถุงละ230
ช่างมันเถอะ
ใช่วะ แล้วอันนี้ก็ทั้งหมด1,000อ่ะใช่ป่ะ969อ่ะ
พันได้4 ถุงถุงละ250ช่างมันเถอะ
โคตรแพง
เขาที่จริงเขาน่าจะให้เรามาสัก2 ถุง
5 ถุงนะ
ช่างเถอะ
แม่งขี้งก เหี้ย
เอ็งไม่รีวิว เอ็งไม่รีวิว
ไม่รีไม่รีไม่ รีแม่งหรอกไม่ได้เหี้ยอะไรเลยไม่รีวิวให้แม่ง
รีวิวบอกว่าแม่ส่งเงินให้เกินสั่งมะม่วง ในราคา3 ถุง696แม่ดันให้969เขาก็เลยให้เพิ่มมาอีกถุงหนึ่งตกลงถุงเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่ต้องแต่แม่งด่าเหี้ย มันบอกแล้วถ้าไม่นี่มันไม่ต้องซื้อ เป็นเพจมันอะ
เราผิดเองเราส่งเงินให้เขาเยอะไปไม่เป็นไรหรอก กัดกินไม่อร่อยเหม็นหืนเปล่า
ไม่แก่
หรือไม่ก็แถมน้ำพริกมาให้ก็ได้เนาะ
ไม่มีใครดูย่าแม่ไป ไป อ๋อโดนด่าเขามาทำงานเหนื่อยแล้วเขามาบ่นให้ย่าฟังย่าบอกว่าโอ้ยรำคาญ
คุยกับลูกชาย
สมควรแล้ว
อันนี้อัดคลิปด้วยนะเนี่ยกินไปอัดคลิปไปคุยกับเองไป
ของแม่
มีโทรศัพท์2 เครื่องแล้วเว้ยเลยทำได้ นี่กินอะไรรู้ไหมขนมจีนถาดไม่ตำถาดนะขนมจีนถาด
อะไร
กินมันถาดเลย
เนี่ย
เดินขึ้นไปไหนอ่ะ
เอาชมพู่มาให้ย่า
อ๋อ ย่ากินออกเหรอ
เขาก็เด็ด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 เอา
อืม ถึงบ้านไวเนี่ย
ไปซื้อน้ำหอมมาด้วยพรุ่งนี้เขาสั่งน้ำหอม ก็เลยไปซื้อร้านน้ำหอมมาน้ำหอมมา
ใครสั่ง ขายน้ำหอมอีกเหรอ
ก็ขายนะ
ไม่เห็นไลฟ์สดเลย
เขาสั่ง เดี๋ยวนี้มันน้อยแล้วคนขายมันเยอะเดินมากขึ้นเราก็
อืม
มันขายใน Shopee อะไรกันเยอะ
เอาลูกค้าประจำไง
ลูกค้าประจำเราก็เขาทำงานเหมือนกันบางคน
อ๋อ
วันนั้น อันนี้ทำอะไรอัดคลิป
คนขายของดีก็ผูกพวกมิจฉาชีพเนาะ
อัดอัดอัด อัดคลิปอยู่
อืม
ไม่ต้องอัดคลิปหรอก
คนขายของดี
จะเอาอะไร
เดี๋ยวไปคิดโอเคแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคุยกับลูกชายก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดี
เอาอะไร